เราจะมาเรียนเรื่องการบวกที่มีการทดเลขก่อนที่เราจะไปบวกครูจะดึงสติพวกเธอมาก่อนมันเป็นชั่วโมงบ่ายซึ่งมันเฮ้ยบางคนกินข้าวเยอะตาจะหลับอยู่แล้วอย่างเงี้ยนะคะเราจะมาทำเรื่องตื่นเราจะมาทำเรื่องตื่นเต้นกันนะคะโดยการนับ ผีกติกามีอยู่ว่า ให้นักเรียน บอก เอางี้ดีกว่าแยกกันให้ผู้หญิงบอกผีที่มีชื่อเยอะที่สุด เออชื่อผีอะไรที่พูดเยอะที่สุดให้ตอบแล้วก็ผู้ชายให้บอกชื่อผีที่น้อยที่สุดพร้อมนะคะครูจะเปิดให้ดูสองรอบอ่ะรอบแรก พร้อมนะคะ ผีอะไรเยอะสุดผีอะไรน้อยสุด ได้คำตอบหรือยัง นี่นะ เอาผู้หญิงลองเดาๆดูอ่ะผู้หญิงผีอะไรเยอะสุดผู้หญิงบอกกระสืออ่ะนี่บอกกระหังอ่ะผู้ชายผีอะไรน้อยที่สุด เอ๊ะผีป้าอ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูอีกรอบหนึ่งยืนยันคำตอบเดิมหรือเปล่า เอาใหม่นะเอาใหม่นะพร้อม วันนี้เราจะเรียนเรื่องการ หาผลบวกโดย เราจะหาผลบวกโดยการตั้งบวกแล้วก็มีการ ทดด้วยถ้าเราเรียนจบในวันนี้เรียนจบวันนี้นะเรียนเรื่องนี้เสร็จปุ๊บนักเรียนจะทำอะไรได้สามารถทำอะไรได้บวกเลขโดยการตั้งบวกแล้วก็มีการทดได้ อ่ะก่อนที่เราจะมาสุ่ม นะคะเรามาดูตัวอย่างกันก่อน ดูก่อนสิว่าเอ๊ะการบวกเนี่ยมันมีวิธีการอย่างไรนักเรียนบวกก็คือการเพิ่มหรือลด เออเพิ่มขึ้นสมมุติว่า เด็กหญิงจีน สมมติว่าเด็กหญิงจีนหันมาทางนี้สิ เด็กหญิงจีนมีเงินห้าบาท น็อตให้เพิ่มห้าบาท อันนี้คือการบวกไหม บวกไหมลูกบวกเพราะว่าเงินจีนจะเพิ่มหรือจะลดลงเพิ่มขึ้นมาดูนะคะวิธีการบวกบวกอย่างไรแล้วการตั้งบวกตั้งอย่างไร นะคะอ่ะมาดูค่ะข้อที่หนึ่ง สี่ร้อยแปดสิบเก้าบวกด้วยเท่าไหร่คะ
สามร้อยสี่สิบ
อ่าขั้นตอนแรกเลยเราจะบวกที่หลัก หลักอะไรก่อนลูกหลักหน่วยก่อนเราจะไล่บวกตั้งแต่หลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยอ่ะหลักหน่วยอะไรบวกกับอะไร เก้าบวกด้วยเจ็ดได้ เก้าไว้ในใจนับเพิ่มอีกเจ็ดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบหกใช่ไหมคะใส่อะไร
ใส่หกทดหนึ่ง
ใส่หกทดหนึ่งต่อไป เอาแปดบวกสี่เอาหลักสี่บวกหลักสี่แปดบวกสี่
แปดบวกสี่เป็น
บวกตัวทดก่อนไหมคะบวกตัวทดก่อนดีไหมจะได้ไม่ลืมเนาะเอาแปดบวกกับตัวทดอีกหนึ่งก่อนแปดบวกหนึ่งเป็น
สอง เก้า
เก้ามีอยู่แล้วเก้านะ
เก้าบวกสี่เป็น
บวกอีกสี่
สิบสาม
เออเก้าแล้วก็สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามอยู่ในสี่นิ้วนะคะเป็นสิบสามใส่
สามทดหนึ่ง
สามทดหนึ่งต่อไปค่ะบวกหลักอะไร
ร้อย
บวกหลักร้อย
บวกหลักร้อย
สี่บวกตัวทดเป็น
อ่าสี่ร้อยบวกสามร้อยมีตัวทดข้างบนอีกหนึ่งเป็น
ห้าร้อย
เออสี่ร้อยบวกหนึ่งร้อยเป็นห้าร้อยบวกอีกสามเป็นแปด
แปดร้อย
แปด
ร้อยก็เขียนในหลักเขียนแปดอยู่ในหลักร้อยตอบเท่าไหร่คะนี่
แปดร้อยสามสิบหก
อ่าเก่งมากแปดร้อยสามสิบหกนะคะ อ่ะตัวอย่างที่สองนะคะครูขอแสดงให้ดูแค่สองตัวอย่างก่อนที่เราจะไป ทดสอบดูเพราะว่าวันนี้เป็นการเรียนเรื่องการบวกมา ชั่วโมงที่สองแล้วใช่ไหมคะชั่วโมงที่แล้วเราก็เรียนเรื่องการบวกแบบมีการทดแต่ว่ามีการทดแค่หนึ่งหลักใช่ไหมอ่ะวันนี้เรามาการทดที่มีสองหลัก มาดูค่ะตัวอย่างที่สองหนึ่งร้อยอ่ะเรียนอ่านโจทย์ให้หน่อย
หนึ่งร้อย
สี่เก้า
เก้าบวกสามร้อยยี่สิบสี่
โอเคอ่ะบวกหลักไหนก่อน
บวกหน่วย
หลักหน่วยก่อนเอาอะไรบวกคะ
เก้าบวกสี่
เป็น
สิบสาม
อ่าใส่สามทดหนึ่งที่หลักสิบต่อไปค่ะบวกหลักสิบเอาอะไรบวกอะไร
เจ็ดบวกสอง
เป็น
เก้า
เออเอ้าลืมบวกตัวทดอีก
สิบ
เป็นสิบใส่ศูนย์ทดหนึ่งต่อไปค่ะ อธิษฐานเลยขอให้เป็นชั้นนะคะคนแรก คนแรกไป คนแรกต่อไปนี้ จะเป็นผู้โชคดี
ตบมือรอด้วยหน่อย
เอาละเอาสีอะไรดีสีอะไร
สีชมพู
สีชมพูลองสิ
ชมพูเลยเหรอ
อ่ะ เอ็มเช้าทำบุญกับอะไรมาเนี่ย เอามาเร็วมานี่มากดสุ่มเลือกเร็ว เอามานักเรียนจะมาดูค่ะว่าฟิล์มจะได้โจทย์ข้อยากๆไปหรือไม่อ่ะกดตรงกดตรงนี้อ่ะกดเลยลูก หมุนแล้วหมุนแล้วหมุนแล้วเอาดู
มาดูสิมาดูสิ
เอามาค่ะเขียนโจทย์ไว้ก่อนข้อสิบเจ็ด หนึ่งเขียนตรงไหนเขียนให้ถึงตัวเองอ่ะเออตัวใหญ่ๆสิโอ้โห ออโต้มันจะมองเห็นไหมเนี่ย ตัวใหญ่มันเริ่มเลยเอา
เลขเก้า
เอาบอกเพื่อนหน่อยหนึ่งร้อยอ่านเป็นจำนวนลูกหนึ่งร้อยเก้าสิบหก
เก้า หก
บวก
บวกสามร้อยหกสิบห้า
อ่าตั้งเลขเลยค่ะตั้งเลขรอเลยต่อไปค่ะต่อไปค่ะสุ่มต่อไม่รอแล้วนะเพื่อความรวดเร็ว ไปเลยนะ อันนี้ครูจะลบโจทย์ข้อนี้ออกแหละเพราะว่าจะได้ไม่ต้องซ้ำกันอ่ะดู ต่อไปค่ะต่อไปต่อไปเอาเป็นเดี๋ยวสุ่มออกมาเลยทีเดียวอีกสามคนแล้วจะได้มาสุ่มโจทย์พร้อมกัน อ่ะนะ
สีสีเขียวสีเขียว
หลับตาหลับตาหลับตากด โอ้ รอบหน้าที่สองอ่ะยืนรอยืนรอเข้าไปตรงนี้ก่อนอันนี้บวกรอเลยอ่ะมายืนรอก่อนเหลืออีกสองคนสุ่มไปเลยพร้อมกัน อ่ะนะหลับตาหลับตาจิ้ม ใครอ่ะ โอ้โหอ่ะปากกาเดี๋ยวอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งตัวเองยังไม่ได้โจทย์เลยรอก่อนรอรอครูสุ่มคนหนึ่งก่อนเอาละผู้โชคโชคอะไรลูก โชคดีสิอ่ะโชคดีคนต่อไป อ่ะมาใครก่อนการ์ตูนมาสุ่มโจทย์การ์ตูนมาสุ่มโจทย์ก่อนนะคะ
อย่าเป็นหนูนะคะ
เออรอบหน้ารอบหน้าอ่ะกดตรงกดตรงนี้ลูกอ่ะกด
ถ้าเป็นหนูหนูจะไม่
สุ่มโจทย์ก่อนจะได้ข้อยากหรือข้อง่าย อะไรอ่ะ เฮ้ย ไอ้ง่ายอยู่เลยอ่ะตั้งเลยข้อที่สองตรงนี้อ่ะฟิล์มกำลังบวกอยู่เลยอ่ะฟิล์ม แปดสิบเก้าเล่นอ่านโจทย์ให้เพื่อนหน่อย
แปดสิบเก้าบวกหนึ่งร้อยยี่สิบสาม
บวกหนึ่งร้อยยี่สิบสามโอเคอ่ะต่อไปพี่ลูกพี่ต่อไปต่อไปลูกพี่พี่ไป อ่ะ กดเลยกดติ้งเลย โจทย์ที่ได้
ว้าย
เอ้ยอ่านโจทย์ให้เพื่อนหน่อย
สองร้อยห้าสิบแปดบวกสามร้อยสี่สิบสี่
สองร้อยห้าสิบแปด
ต่อไปห้าไป
บวก
เพราะว่ากระดานเล็ก
สามร้อยสี่สิบสี่
ถ้าเป็นหนูจะทำแบบนี้ค่ะ
อ่ะพี่น้องอิงลืมเลยมา น้องอิงมาค่ะน้องอิงกดเลยจ้ะกดเลยจ้ะเอาข้อยากๆนะ โจทย์มีอยู่ยี่สิบกว่าข้อ เอ้ยอ่ะเด็กๆอ่านโจทย์ให้หน่อย
สี่ร้อยเก้าบวกหนึ่งร้อยสามสิบ
สี่ร้อยเก้าบวกด้วยหนึ่งร้อยสามสิบสี่ ใครเสร็จแล้ววางปากกาแล้วเข้าที่ได้ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ อ่ะพี่ฟิล์มเสร็จแล้ววางปากกาแล้วไปได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบหกบวกสามร้อยหกสิบห้าอ่ะเริ่มที่หลักหน่วยก่อนหกบวกห้า
เอ็ด
สิบเอ็ดไป
หนึ่ง
โอเคไงต่อ
สิบหก
เก้าบวกบวกหก
สิบ
เป็นสิบ
แล้วก็
บวกหกเป็นสิบหก
เป็นสิบหก
ไป
ใส่หกทดหนึ่ง
ต่อไป
หนึ่งบวก
หนึ่ง
สอง
บวกทดเป็นสอง
สองบวก
สามเป็นห้า
โอเคตอบเท่าไหร่
ห้าร้อย
ห้าร้อยหกสิบเอ็ด
ถูกไหม ถูกตบมือให้ฟิล์มหน่อย เยี่ยมมากเลยฟิล์มมืด ฟิล์มมากเลยต่อไปการ์ตูนบ้างการ์ตูนแปดสิบเก้าบวกด้วยหนึ่งร้อยยี่สิบสามแต่การ์ตูนตั้งโจทย์ถูกต้องเลยนะคะหลักหน่วยตรงกับหลักหน่วยหลักสิบตรงกับหลักสิบว่าไงเบนหลักไหนก่อนบวกหลักไหนก่อน
หลักหน่วย
หลักหน่วยเอาอะไรบวกอะไรลูก
เก้าบวกสาม
ได้
สี่สอง
สองใส่
ส
อ่าทำไงต่อ
แปดบวกตัวทดเป็นเก้าตัว
บวกสอง
ทดบวกสองเป็นสิบเอ็ด
สิบเอ็ดใส่
หนึ่งทดหนึ่ง
โอเคต่อไปค่ะ
สอง
หนึ่งบวกตัวทดอีกหนึ่งเป็น
ตอนแรกหนูทดสอง
ไปตอบเท่าไหร่
สามร้อยสาม
ถูกไหมนี่
ไม่ถูก
การ์ตูนลืมอะไรไป
หนูยังไม่รู้เลยครับครูตอนแรกหนูจะทดแล้วแต่หนูไม่รู้ว่าครู
ลืมทด
โอ้ลืมทดใช่ไหมตายแล้วจริงๆมันทดได้นะลูกข้างหน้ามันไม่มีหลักร้อยใช่ไหมข้างบนไม่มีหลักร้อยทดไว้ข้างล่างก็ได้ โอเคไหม โอเคไหม
ครับ
โอเคนะคะยังไม่ถูกนะคะแก้ไขนะคะแต่ว่าตอนนี้เข้าใจมากขึ้นไหมว่ามันต้องทดไว้ข้างหน้าเออเยี่ยม เอาใหม่รอบหน้า
นี่
เพราะว่าเพราะว่าชื่อยังอยู่ชื่อยังอยู่ อาจจะมีรอบสองอ่ะต่อไปมาดูวิ่งไปสองร้อย ห้าสิบแปดบวกสามร้อย
สี่สิบสี่
เอามาช่วยกัน
แปดบวกสี่
ได้
แปดหกสี่สิบสอง
สิบสามเหลือ
สองสองใส่
สองหนึ่ง
ต่อไป
เป็นสิบ
ห้าบวกตัวเป็นหก
เอาบวกสี่เป็นสิบ
โอ้จับคู่ได้ไหมหกกับสี่รวมกันได้สิบอยู่แล้วใส่ศูนย์ทด
หนึ่ง
ต่อไป
เป็นหก
สองสองบวกตัวทดเป็นหนึ่งเป็นสาม
สามบวกสามเป็นหก
หก
ไปถูก
โอ้ยไม่ถูก
ถูกไหม
ถูก
ถูกไหมไหมหน่อย ตูนไม่ต้องเสียใจนะ ทำดีที่สุดแล้วเดี๋ยวให้แก้ตัวเดี๋ยวให้แก้ตัวสี่ร้อยเก้าบวกหนึ่งร้อยสามสิบสี่อ่ะ บวกช่วยเร็วๆจะได้ไปคนต่อไป
เก้า
เก้าบวกสี่เป็นสิบสาม
ใส่
สามทดหนึ่ง
ต่อไป
สี่ถูกเลย
หนึ่ง
หนึ่งบวก
สาม
สามเป็นสี่
สี่
เยี่ยมต่อไป
สี่บวก
บวกหนึ่งเป็นห้า
ตอบ
ห้าร้อยสี่สิบสาม
ถูกต้องไหม เก่งมากปรบมือค่ะ เราจะ มาหา ผู้ โชค ดีคนต่อไป
ขอให้เป็นหนู ขอให้เป็นหนู ไว้กับแฟนแล้วก็ไอ้หนู
เฮ้ยอาสาสมัครคนที่สอง
อานะคะทีนี้
ไปก่อนหนึ่งร้อยสามสิบสี่บวกด้วยสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ดีที่มันถูกไหมเนี่ย
ถูก
อ้าว ดูก่อนว่าจะถูกไหมเผื่อที่โอ้โหเก่งมากอัจฉริยะเอามาดูค่ะสี่บวกเจ็ดหลักหน่วยบวกหลักหน่วย
สี่บวกเจ็ดสิบเอ็ด
สิบเอ็ด
ได้
สิบเอ็ด
ใส่หนึ่ง
ทดหนึ่ง
ทดทด
เลย
หนึ่งต่อไปหลักหลักสี่บวกหลักสิบ
สามบวกทดเป็นสี่
สามบวกอะไรลูก
ทดเป็นสี่สี่
สามบวกแปด
สี่บวกแปดเอาละ
บวก
อ๋อสามบวกหนึ่งเป็นสี่ก่อนเนาะลืมลืมตัวทดเลยเห็นไหม
เออ
สี่บวกแปดเป็นเท่าไหร่
สี่บวกแปดสิบสอง
สิบสองใส่สองทดหนึ่ง
สองหนึ่ ง
หนึ่งบวกหนึ่งเป็น
สอง
ทดสี่บวกสี่เป็น
หก
หกอ่ะตอบหกร้อยยี่สิบถูกไหมจีน
ไม่
เฮ้ยไม่ถูกจีนต้องไปฝึกบวกเลขมาบ่อยๆนะคะ
จะหนูบอกได้เลย
เออต้องไปฝึกบวกเลขมาบ่อยๆอันนี้ของใครนี่
พอดี
ออนิวอ่าออนิวบวกเจ็ดสิบแปด เอาบวกช่วยกันอย่างรวดเร็วจะได้ไปทำข้ออื่นบ้าง
สี่
ได้
สิบ
ใส่
ศูนย์หนึ่ง
ต่อไปเจ็ดบวก
หนึ่งเป็นแปด
แปดบวกห้าเป็นก็บวกเจ็ดเป็น
สิบห้า
สิบห้าใส่ห้าทดโอ้นักกินบวกไวมากต่อไปหกบวก
หนึ่ง
ทดหนึ่งเป็น
เป็นเจ็ด
เจ็ดตอบ
เจ็ดร้อยห้าสิบ
ถูกไหม
สิบ
เฮ้ยไม่ถูกต่อไป
อุ้ยทำไมมีแต่คน
สองร้อยเก้าบวกสองร้อย
สองคนนั้นน่าจะถูกไหม ไอโตออกไปหรือยัง
เก้าสิบเก้า เอาบวก
เก้าบวกเก้าเป็นแปด
แปดใส่
แปด
ทดหนึ่ง
หนึ่ง เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบ
อ่ะเป็นสิบใส่
ศูนย์
ทดหนึ่งต่อไป
ลดหนึ่ง
ทีมอะไรทีมหลักอะไร
สี่สองบวกสองเป็นสี่สี่บวกทด
หลักร้อยบวกหลักร้อย
เป็นห้า
เป็นเป็นห้าห้าร้อยแปดถูกไหม
ว้าว
โอ้โหเก่งมากปรบมือให้วินนี่หน่อย สุดท้าย สองร้อยสิบห้าบวกหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่
มาดูกันว่าคุณแม่จะถูกไหมคะ
มาลุ้นดูนักเรียนคิดว่าของคุณเบนถูกไหมถูก
ไม่
ผิดตรงไหนผิดหลักอะไรให้รู้
หน่วย
หน่วย
หลัก
หน่วย
หลักหน่วยผิดตรงไหนจริงๆมันต้องเป็นเลขอะไร
เก้า
เพราะว่าห้าบวกสี่เป็น
เก้า
เก้า
โอ้ห้าบวกสี่เป็นเก้าห้าหกเจ็ดแปด
เลี้ยง
ใช่ไหมเป็นเก้านะตรงนี้ได้เก้านะแสดงว่าถูกแล้วเนี่ยผิดตั้งแต่หลักหน่วยเลย ห้าบวกสี่เป็นเก้าหนึ่งบวกเก้าได้สิบใส่ศูนย์ทดหนึ่งแล้วก็สองบวกหนึ่งเป็นสามบวกหนึ่งเป็น
สี่
สี่ได้สี่ร้อย
โอ้เบนน่าจะถูกกับแฟน
เหลืออีกนิดเดียวเอาตบมือให้เพื่อนที่ออกมาเมื่อกี้หน่อยค่ะ
อยากลง
ต่อไป
อือฮึ
สรุปว่าวันนี้เราเรียนเรื่องการบวกที่มีการทดใช่ไหมคะอันดับแรกต้องบวกหลักอะไรก่อน
หลักหน่วย
หลักหน่วย
หลักหน่วยก่อนถ้ามีตัวถ้ามีการทดให้เราไปทดที่หลักอะไร
สี่
หลักสิบ แล้วบวกจากหลักหน่วยแล้วต้องบวกหลักอะไร
สี่
หลักสิบบวกหลักสิบอย่าลืมตัวทดด้วยนะใช่ไหมคะหันมองขึ้นไปดูว่าบนหลักสิบมีตัวทดไหมถ้ามีก็อย่าลืมบวกไปด้วยบวกหลักสิบแล้วก็ต่อ
หลักร้อย
ด้วยหลักร้อยหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยอย่าลืมตัวทดด้วย บวกจากหลักหน่วยไปหลักสิบไปหลักร้อยแค่นี้เองยากไหม
จ้าไม่
ยากไหม ยากไหม
ไม่
ไม่ไม่ยากเพราะฉะนั้นนะคะ
ง่ายหน่อยนึง
เหลือกี่คนนี่ โอ้โหเยอะเลย แต่
ผมขอเล่น
อะไรนะ
มันจะเล่น
อยากเล่น อยากเล่นอีกใช่ไหมแต่เวลาของเรา
ใช่ หมด
หมดแล้วคุณครูขอติดไว้ก่อนไปชั่วโมงหน้า
พรุ่งนี้ได้ไหมครู
เออพรุ่งนี้ก็ได้ โอเคไหมโอเคนะ ใครเออใครที่บวกยังผิดอยู่ชื่อยังไม่ออกไปนะยังอยู่เหมือนเดิมกลับมาแก้ตัวในวันพรุ่งนี้เพราะงั้นวันนี้ให้ไปฝึกบวกเลขมาโอเคไหมคะอ่าโอเคเอาหัวหน้าบอกค่ะ
แล้วทั้งหมดความเคารพ